สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในชีวิตประจำวันของเรานั้นนะคะ เราจะต้องมีการพูดจาติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลานะคะ การพูดจาติดต่อสื่อสารที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ และก่อให้เกิดความเข้าใจอันดีนั้น เราสามารถที่จะฝึกฝนกันได้ค่ะ เราคงจะไม่ต้องตั้งความหวังไว้สูง ถึงขนาดที่ว่าจะพูดแบบนักพูดอาชีพนะคะ เพียงแต่เรากล้าที่จะพูดแสดงความคิดเห็น หรือว่าแสดงความรู้ความสามารถของเราออกมา ให้ผู้ฟังได้รับรู้และก็เข้าใจ พูดได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ทั้งในโอกาสที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการนะคะ เท่านี้ก็คงจะเพียงพอแล้ว ดังในสถานการณ์จากละครต่อไปนี้ค่ะ ความสำคัญของการพูดให้ถูกต้องในโอกาสต่างๆ มนุษย์ทุกคนอยู่ในสังคม จำเป็นต้องติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลา การพูดเป็นการติดต่อสื่อสารที่สะดวกรวดเร็วที่สุด การพูดมีบทบาทมากต่อการส่งข่าวสารเรื่องราวต่างๆ การพูดเพียงไม่กี่คำ อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจอันดี ลดการสูญเสียได้นานับประการ ในทางตรงกันข้าม การพูดที่ไม่ดี ก็สามารถก่อให้เกิดการเข้าใจผิด สับสน หรือเกิดการขัดแย้งทะเลาะวิวาทกัน และขยายตัวเป็นกลุ่มคนที่เกิดความไม่เข้าใจกัน ซึ่งก็มีให้ได้พบเห็นกันอยู่มากมายตามสื่อสารมวลชนต่างๆ การพูดที่ดีนั้น ผู้พูดควรรู้จักเลือกใช้ถ้อยคำที่เข้าใจได้ง่าย มีใจความกระทัดรัด ใช้ภาษาที่สุภาพ เหมาะสมกับกาลเทศะ บุคคล และสถานที่ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาต่างประเทศมาปะปนกับภาษาไทย และสิ่งสำคัญในการพูดก็คือ ควรคิดก่อนพูดเสมอ และท่านจะเป็นผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการพูดได้เช่นกัน การพูดในโอกาสต่างๆ การพูดแสดงความยินดี ในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานของทุกคนนั้น ในบางโอกาสเราอาจจะต้องพบปะพูดคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องติดต่อกัน และบังเอิญผู้ที่เราจะต้องไปพบนั้น เพิ่งจะได้รับโอกาสดี หรือโชคดีในสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าหากเรารู้ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแสดงความยินดี เพื่อแสดงความรู้สึกที่จริงใจและบริสุทธิ์ใจ ดังเช่น
เออจุ๋มเจนขอแสดงความยินดีด้วยนะ ที่สอบครั้งเนี้ยได้คะแนนมากที่สุดในห้องเลยนะ
ขอบใจจ้าแหมเจนก็ใช่ย่อยนะคะแนนตามจุ๋มมาติดๆเลย เนี่ยถ้าขยันกว่านี้นิดนึงนะ ต้องชนะจุ๋มแน่เลย อย่าดูละครมากนักสิจ้า
แหมจุ๋มก็อย่าว่าเจนอย่างนี้สิจ๊ะ
ในบางโอกาสที่ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง หรือคนที่เรารู้จักเกิดประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บ ทำให้ผิดหวังหรือเสียชีวิต เราควรมีมารยาทที่ดีในการพูดปลอบใจหรือให้กำลังใจแก่เขาเหล่านั้น ด้วยการพูดที่สุภาพ ชัดเจน แสดงความเห็นใจอย่างแท้จริง ดังเช่น
ชัดเป็นไงบ้างเพื่อน
ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย เสียดายที่เราไม่ได้ไปชิงถ้วยกับเขา
ชัดรักษาตัวให้ดีๆ ทำตามที่หมอบอก ไม่นานก็คงหาย ทำใจดีๆ อย่าคิดอะไรมาก แล้วค่อยไปเล่นด้วยกันใหม่
ขอบใจนะที่มาเยี่ยม
ถ้างั้นเรากลับบ้านก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่
การพูดแสดงความเห็นใจ การพูดแสดงความเห็นใจ มีลักษณะคล้ายกับการพูดแสดงความเสียใจ เพียงแต่ว่าการพูดแสดงความเห็นใจ มักจะเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่ร้ายแรง เป็นการพูดปลอบใจ เพื่อให้คลายจากความทุกข์โศก การพูดแสดงความเห็นใจ ควรใช้คำพูดที่นุ่มนวล น้ำเสียงราบเรียบ สุภาพ และด้วยความจริงใจแสดงออกถึงความเห็นใจอย่างแท้จริง ดังเช่น
แนนไม่เอาหน้าอย่าร้องไห้นะ โถมดว่านะ แนนควรทำใจให้สบาย เพราะยังมีอีกหลายคนที่บ้านถูกน้ำท่วม และข้าวของเสียหายมากกว่าแนนอีก บางคนถึงตายก็มีนะ ไม่ต้องเสียไม่ต้องร้องไห้ไปหรอกนะเปลืองน้ำตาเปล่าๆจ้ะ
ทำไมมดพูดอย่างนี้ล่ะ
ก็มดอ่านจากหนังสือพิมพ์แล้วก็ดูโทรทัศน์ ยังมีผู้คนที่อยู่ต่างจังหวัดที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม บางครอบครัวก็สูญหายมีทั้งเสียชีวิตและพืชผลทางการเกษตร แนนยังดีแนนยังมีบ้านอยู่มีอาหาร ข้าวของที่เสียหายไปอ่ะก็ยังสามารถหาซื้อมาใหม่ได้ เงินทองก็ยังมี ข้าวของที่เสียหายไปอ่ะก็ให้มันเสียไปเถอะ ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะจ๊ะ
การพูดชมเชย เมื่อคนที่เรารู้จักได้รับรางวัลชมเชยต่างๆหรือประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพการงานหรือมีผลงานที่ดีเป็นที่พึงพอใจ เราควรจะพูดชมเชยให้กำลังใจเพื่อแสดงถึงความมีน้ำใจที่จริงใจและสร้างมิตรภาพให้เกิดกำลังใจในการทำงานต่อไปดังเช่น
อ้าวกรุง ส่งการบ้านเหรอจ๊ะ ตรงเวลาเลยนะ
ครับคุณครู
กรุง กรุงน่ะเก่งมากเลยนะ เมื่อวานนี้ที่งานแข่งกีฬาของโรงเรียนน่ะ กรุงสร้างชื่อเสียงให้ห้องเราอีกเช่นเคย ครูขอให้กรุงเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะ คนเราน่ะนะ นอกจากจะมีสมองที่ดีแล้ว ยังต้องมีร่างกายที่แข็งแรงด้วย รู้ไหมจ๊ะ
ทราบครับคุณครู ผมจะตั้งใจเรียนและรักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อจะได้เป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วยครับ
ดีแล้วจ้ะ
การพูดขอบคุณ ในบางกรณีเราอาจจะมีการจัดงานฉลองในโอกาสดีต่างๆ เช่น งานมงคลสมรส หรืองานวันเกิด หรือโอกาสอื่นๆ เราควรกล่าวขอบคุณด้วยคำพูดที่สุภาพ จริงใจ แสดงสีหน้าท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสต่อทุกคนที่มาร่วมงาน ดังเช่น
ดิฉันขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาแสดงความยินดีที่ดิฉันได้ รับเลือกตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า พร้อมด้วยของขวัญสวยงามนี้ การที่ดิฉันได้รับเลือกตั้งมาครั้งนี้ ก็เพราะดิฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกท่าน ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็จะตอบแทนความไว้วางใจของทุกท่าน ด้วยการปฏิบัติหน้าที่ของหมู่บ้านของเราให้ดีที่สุด ขอเชิญทุกท่านรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ ตามสบายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
การพูดโต้แย้ง ในการดำเนินชีวิตในสังคมของคนเราอาจจะมีบางเหตุการณ์ที่เกิดการขัดแย้งทางความคิดความรู้สึกเกิดขึ้นได้ ในโอกาสนี้อาจจะก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ เราจำเป็นต้องพูดเพื่อชี้แจงเหตุผลให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจอย่างมีศิลปะ ด้วยคำพูดที่สุภาพ นุ่มนวล มีท่าทีที่เคารพให้เกียรติ ใช้ถ้อยคำที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ควรหลีกเลี่ยงการโต้แย้งด้วยอารมณ์ที่รุนแรง และไม่รับฟังเหตุผลของผู้อื่นเป็นต้น
แล้วก็เรื่องรับฟังความคิดเห็นก็เช่นเดียวกัน จะขอเรียนให้ทราบด้วยว่าการสำรวจความคิดเห็นทั่วประเทศ ซึ่งจะจัดทำโดยอาจารย์ดรเกรียงศักดิ์ครั้งนี้ ซึ่งจะใช้เงินทั้งหมดล้านกว่าบาท ไม่ได้เป็นเงินจากรัฐบาล เป็นเงินจากองค์กรเอกชน โดยสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนา จะเห็นได้ว่าเราพยายามทำงาน เราพยายามทำทุกอย่าง แม้แต่จะต้องใช้เงินขององค์กรของเราเอง เราก็พยายามทำแล้วนี่ก็แสดงให้เห็นว่ารัฐมีความ ช่วยเหลือหรือพยายามที่จะช่วยเหลืองานของคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์ได้รับความความคิดเห็นมากน้อยเพียงไร
แต่ใช้ภาษาโดยไม่ดูนะครับว่าเป็นภาษาเดียวของผู้ฟังหรือไม่เรื่องนี้อยากให้พี่น้องทั้งหลายได้ช่วยกัน concentrate กันให้มากๆ อยากให้พวกเราเข้ามา participate เพราะอันนี้เป็นนโยบาย assimilate อย่างไรก็ตามถ้ามีอะไรหลายอย่างที่มัน complicate ไม่เป็นไรครับ ผมจะให้คนช่วย translate ให้ เกษตรกรก็ยกมือบอกสิครับบอกท่านวิทยากรทานไปคนเดียวเถอะทะเลติดคอจะแย่อยู่แล้ว ชาวบ้านก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่า translate แปลว่าแปลนะครับมีอยู่สำนวนครับมันเป็นอะไร
จากการที่ท่านได้ชมการพูดทั้งหมดจากทางรายการนะคะ และถ้าหากท่านอยากที่จะฝึกหัดหรือฝึกฝนการพูดที่จะทำให้ท่านนั้นพูดได้ดี และพูดได้ถูกต้องเหมาะสม ก็ควรที่จะหาโอกาสในการที่จะฝึกฝนการพูดได้ตั้งแต่บัดนี้นะคะ โดยเริ่มต้นจากคนในครอบครัว หรือจากครูบาอาจารย์ เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือไม่ก็ควรที่จะหาโอกาสในการที่จะพูดต่อหน้าที่ประชุมชน สักครั้งสองครั้ง ก็จะทำให้ท่านเกิดความมั่นใจ และสามารถที่จะเป็นนักพูดที่ดีได้ในอนาคตค่ะ รายการในวันนี้นะคะ ต้องขอลาท่านไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ